สวัสดีครับ こんにちは皆さんขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mix sensei นะครับผมจากที่สัญญากันไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปเรียนกันแล้วในส่วนของในเรื่องของเวลาจิกัง何時ですか今何時ですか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 ยังจำกันได้ไหมเอ่ยที่ผมถามแบบนี้นะครับว่ากี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว何時何時นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของนาที นาทีนะครับผมซึ่งแน่นอนเวลาที่เราพูดในส่วนของเวลาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอ่าชั่วโมงถูกไหมครับกี่โมงแล้วก็กี่นาทีนะครับวันนี้เราจะมาเรียนคำถามคำถามใหม่นั่นก็คือ何分何分何分ですかにじにじゅっぷんですตัวอย่างเช่นนะครับบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีก่อนจะไปเรียนกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้มิกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับผมไปเรียนกันเลยแล้วกันไปครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับผมเราจะต้องมีการทบทวนกันก่อนว่าเมื่อวานเราสอนอะไรไปบ้างนะครับว่าเราสอนในส่วนของเวลาหนึ่งถึงสิบสองไปกันเลยอิจิจินิจิซันจิโยจิโกจิโรกุจิชิจิจิฮาจิจิคุจิ十時十一時十二時คิดว่าทุกคนคงจะได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับทบทวนอีกหนึ่งก็คือการเพิ่มเติมในส่วนของการใช้โกเซนโกโกโกเซนโกโกโกเซนโกโกนะครับโกเซน เอ เอ็ม โกโก พี เอ็ม นั่นเองนะครับผมไปเริ่มต้นในส่วนของนาทีง่ายๆกันก่อนวิธีการจำเริ่มต้นนั่นก็คือครึ่งนะครับครึ่งภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรครึ่งภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าห้างจะห้างแบบนี้นะครับห้างมีความหมายว่าครึ่งยกตัวอย่างเช่นตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งเราก็จะพูดว่านิจิห้างโมอิจิโดนิจิห้างบ่ายสามโมงครึ่งก็จะพูดว่าซันจิห้างซันจิห้างบ่ายสี่โมงครึ่งก็จะพูดว่าชิจิห้าง หรือโยจิฮังโยจิฮังอ่าคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจในส่วนของคำว่าครึ่งนะครับ วิธีการง่ายๆนั่นก็คือการเติมหั่งเข้าไป โดยไม่มีคำว่านาทีถูกไหมครับ ภาษาไทยก็ไม่มีบ่ายสองโมงครึ่ง ตามนี้เหมือนกันวิธีการใช้เหมือนกันนะครับ เราจะไปต่อในที่ง่ายๆนะครับ ให้คุณจำก่อนตัวเลขที่จะเอาไปประกอบเป็นนาทีนะครับ นั่นก็คือตัวเลข สอง ห้า เจ็ด เก้า ฟังไม่ผิดครับ ไม่ใช่เลขคี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า ไม่ใช่ จะมีหนึ่งตัวเลขที่โดดขึ้นมาคือเลขคู่นั่นก็คือ สอง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะครับ สอง ห้า เจ็ด เก้า นั่นเอง สอง ห้า เจ็ด เก้า เวลาเราพูดในส่วนของนาทีคำแสดงคำถามของนาทีนั่นก็คือ 何分 もう一度何分 และจะมีอีกหนึ่งอันนะครับ นั่นก็คือ ฟุนกับปุน เวลาถามถามนันปุน แต่เวลาการใช้จะใช้สองแบบนั่นก็คือ ฟุน ปุน ฟุน ปุน ฟุน ปุน เราจะมาเรียนในส่วนอันตัวง่ายกันก่อน อันยากๆเก็บไว้ทีหลังนะครับ นั่นก็คือตัวเลข เลขสองครับ โอเค สอง ห้า เจ็ด เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า จำให้แม่นนะ สอง ห้า เจ็ด เก้า นะครับ สอง ก็คือ นิ ห้า ก็คือ โก เจ็ด ก็คือ นานะ เก้า ก็คือ คิว อ้าว พี่มิกก่อนหน้านี้พี่มิกสอนบอกว่า ถ้าเป็นเลขเจ็ดให้พูดว่าชิจิ ถ้าเป็นเลขเก้าให้พูดว่าคุ นั่นคือในส่วนของโมง เก้าโมง เจ็ดโมง แต่ไม่ใช่นาทีครับ ถ้าเป็นนาทีให้กลับไปเหมือนเดิม นั่นก็คือนานะ หรือว่าคิวนั่นเอง อ่ะ เริ่มต้นกันเลยแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น หมายเลข บ่ายสองโมงยี่สิบสองนาที บ่ายสองโมงยี่สิบสองนาที บ่ายสองก็พูดว่านิจิ ยี่สิบสองนาที ก็จะพูดว่านิจูนิ ตามด้วยฟุน もう一度にじにじゅうに分โอเค โอเคですかอ่า
Okay.
ถ้าทุกคนได้แล้วนะครับ ก็จะไปมากขึ้นกว่านั้น ห้าโมงห้าสิบห้านาที ごじごじゅうごふんごじごじゅうごふんง่ายใช่ไหมล่ะ ไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงสิบห้านาที เจ็ดโมงสิบห้านาที ชิจิจิじゅうごふんふんชิจิจิじゅうごふんอ่ายังง่ายอยู่ถูกไหมครับ ไปที่เก้าโมงสามสิบเก้านาที เก้าโมงสามสิบเก้านาทีคุจิさんじゅうきゅう分くじさんじゅうきゅう分ยังง่ายอยู่ใช่ไหมครับสำหรับการใช้ฟึนมันจะง่ายๆนะครับฟึนก็จะมีแค่สอง ห้า เจ็ด เก้าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยสอง ห้า เจ็ด เก้าจะตามด้วยฟึนนั่นเองแต่ถ้าเป็นในส่วนของเหลืออะไรบ้างสอง ห้า เจ็ด เก้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือหมายเลขหนึ่ง สามเลขเลขสี่ หก แปด สิบประเภทนี้ในเมื่อคำถามเนี่ยมันถามว่า何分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 ですかกี่นาทีนะครับให้เวลากี่นาที何分ですかนะครับ何分กี่นาทีนะครับดังนั้นตัวเลขที่ลงท้ายด้วยตัวเลขเหล่านี้หนึ่ง สาม สี่ หก แปด สิบもう一度ねหนึ่ง สาม สี่ หก แปด สิบตัวเลขเหล่านี้เราจะใช้พึ่นในการแปะเข้าไปต่อท้ายตัวเลขที่ลงท้ายเหล่านี้นั่นเองนะครับพร้อมกันหรือยังพี่มิกสอนเร็วจังถ้าใครคิดว่ามันพี่มิกสอนเร็วเกินไปสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมโอเควิธีการจำนะครับให้คุณคัดตัวเลขออกมานั่นคือเลขสามกับเลขสี่ออกมาก่อนนะครับสามกับสี่เพราะว่ามันพูดตามปกติที่เหลือ ไม่พูดตามปกติครับท่าน จำอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่าการเทคนิคการจำจะใช้ยังไงนะครับ สามกับสี่ บ่ายสามโมงสามสิบสามนาที さんじさんじゅうさんぷんもう一度ね。さんじさんじゅうさんぷん ぷんไม่ใช่ฟึน พึนเป็นตัว P นะครับ พึนพึนพึนโอเค let's go さんじさんじゅうさんぷんโอเค ไปต่อกันที่บ่ายสี่โมงสี่สิบสี่นาที よじよんじゅうよんぷんよじよんじゅうよんぷん大丈夫ですかไหวใช่ไหม โอเคใช่ไหมล่ะ อ่ะ ไปเริ่มต้นที่ตัวเลขง่ายๆ ขอลัดคิวแล้วกัน ขอหมายเลขสิบขึ้นมาก่อนนะครับสิบขึ้นมาก่อน วิธีการจำก่อนหน้านี้มันจะพูดว่า จู จู ถูกไหมครับ แต่ถ้าต่อไปนี้เลขสิบจะออกเสียงแบบนี้อ๋อ อะไรกันเนี่ยนะครับ มาส่งจุ๊บให้กัน มันจะออกเสียงนั่นแหละครับ ออกเสียงว่าจุ๊บ จุ๊บปึน จุ๊บปึนถ้าใครเคยเรียนในส่วนของพื้นฐานมาเรียบร้อยเนี่ย จูนะครับ จะมีตัวอุอยู่ถูกไหมครับ เราจะตัดตัวอุทุกอันเลยนะที่เหลืออยู่ เราจะตัดตัวท้ายออกนะครับ แล้วก็แปะตัวซเล็กลงไปนะครับ ตามด้วยตัวอ่าตัวพึ่นนะครับ มันก็เป็นตัว P ถูกไหมฮะ ให้ดับเบิล มันก็จะอ่านว่าจุบปึนจุบปึนอ่ะยี่สิบนาทีล่ะ ยี่สิบนาทีก่อนหน้านี้พูดว่านิจูมันก็จะพูดใหม่ว่านิจุบปึนต่อไปไม่เสียเวลาสามสิบ สามสิบนาทีนั่นก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับ แต่เราจะพูดว่าสามสิบนาทีไม่ใช่ครึ่ง ดังนั้นเราก็จะพูดว่าซันจุบปึนยนจุบปึนโกจุบปึนโลกุจุบปึนประมาณนั้นนะครับผมอ่านี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ ก็คือจุบปึนจุบปึนนิจุบปึนสามจุบปึนยนจุบปึนโกจุบปึนโลกุจุบปึนประมาณนี้นั่นเองนะครับลัดคิวแล้วนะเลขสิบนะครับจุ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 บอันไหนที่เป็นเลขสิบให้ออกเสียงว่าจุบปึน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 แบบนั้นนะครับอ่ะไปที่บ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีบ้างนะครับบ่ายโมงก็คือชี้นาฬิกาชี้เลขไหนไม่ใช่ชี้เลขบ่ายไม่มีนะชี้เลขหนึ่งนะครับชี้เลขหนึ่งนะครับอิจิจิจูจูตัดตัวท้ายออกปกติอิจิใช่ไหมมันก็จะพูดว่าจูอิปเป็นให้เทคนิคการจำก่อนดีกว่าให้เทคนิคการจำก่อนดีกว่านะครับเราตัดสามกับสี่อันที่มันปกติออกไปก่อนจะเหลือหมายเลขได้แก่หมายเลขหนึ่ง หก แปด สิบ もう一度หนึ่ง หก แปด สิบ ให้เอามาทำออกเสียงใหม่ นั่นได้แก่ คำว่า หนึ่ง อิปปึน หก ลบปึน แปด ฮับปึน สิบ จุบปึน หรือคุณจะมาทำแบบใหม่หรือจำง่ายๆแบบนี้ อิป ลบ ฮับ จุบ อีกครั้งนะ อิป ลบ ฮับ จุบ อย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะเป็นเทคนิคหรือเปล่านะ แต่ว่าก็อะไรอะไรที่มันจำทุเรศทุเรศนะฮะ ส่วนมากทุกคนจะจำได้นะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันถูกไหมอ่ะนะครับ if ลบ ฮับ จุบ อ่า นะครับ จะเป็นท่าเต้นไปแล้วนะครับ อ่ะ พอก่อนแล้วกันนะ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ หมายเลข เหมือนประกวดนางงามอย่างเงี้ยไม่รู้นะ หมายเลข หมายเลขนะครับ อ่า บ่ายสามโมง บ่ายสามโมง กี่นาทีดี นึกไม่ออกแล้ว บ่ายสามโมง สี่สิบหกนาที อ่า เริ่มยากขึ้นมานะครับ บ่ายสามโมงสี่หกนะครับ สาม สามจิ สี่ ยนสิบ จื หก คืออะไร หก ลบปึน อ่า ถูกต้องนะครับ ซันจิยนจืลบปึน ซันจิยนจืลบปึน นะครับ ไปดูที่ แปดโมง ห้าสิบแปดนาที แปดโมงห้าสิบแปดนาที ฮัจจิจิ โกจู ฮับปึน ฮัจจิจิ โกจู ฮับปึน อ่า เริ่มง่ายขึ้นมาหรือยัง เริ่มง่ายขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ โจทย์เลยละกัน โจทย์นะครับ หมายเลขแรก 何時ですかな何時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 บ่ายโมงห้าสิบแปดนาที บ่ายโมงห้าสิบแปดนาที อ่ะ ให้เวลาคิดครับ คิด คิด คิดเร็ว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 ปิ้งโอเค บ่ายโมงห้าสิบแปดนาที อ่า ถูกต้อง เหมือนได้ยินนะ จริงๆไม่ได้ยินนะครับ จินตนาการว่าได้ยินนะครับ โอเค อิจิจิโกจูฮับเปน อิจิจิโกจูฮับเปน ถ้าใคร advance ได้บ่ายโมงให้ใส่ เอ เอ็ม พี เอ็ม ไปด้านหน้านั่นก็คือ โกโก้ นะครับ โกโก้ โกโก้ อิจิจิ โกจูฮับเปน อ่า ใครถูกบ้างเอ่ย ใครถูกบ้าง อ่ะ ยกมือยกมือยกมือ อ่ะ เก่งมากครับ โอเค ไปต่อที่ บ่ายสี่โมง สี่สิบนาที บ่ายสี่โมงสี่สิบนาทีนะครับ บ่ายสี่โมงสี่สิบนาที ให้เวลาคิดครับ คิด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  sorry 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 จะกันนึกกันนึกกันนึก อ่ะ สอนภาษาญี่ปุ่นแต่เพลงเกาหลีมา อ่ะ โอเค ใครได้ อ่า นะครับ บ่ายสี่โมงสี่สิบนาที advance ก็คือ โกโก้ โยจิ ยอนจุปึน อ่ะ もう一度ね โกโก้โยจิยอนจุปึน นั่นเองนะครับ ต่อกันเลย ต่อกันอีกสักสามหมายเลขละกันนะครับ เก้าโมง เก้าโมงสิบ เท่าไหร่ดี เก้าโมงสิบแปดนะครับ เก้าโมงสิบแปดนาที เก้าโมงสิบแปดนาที เก้าโมงเช้าแล้วกันนะครับ เก้าโมงเช้า เก้าโมงสิบแปดนาที อ่า อ่า ได้แล้ว โอเค นะครับ มาดูคำตอบเลยแล้วกัน คำตอบคือ 午前九時十八分นะครับ もう一度ね午前九時十八分อ่า โอเค ใครตอบถูก อ่า ต่อกันอีกนะครับผม กี่โมงดี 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 request หน่อย เอาแบบง่ายๆเนาะ หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งครับ หกโมงเช้านะ หกโมงเช้า หกโมงครึ่งนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ 午前六時三十分นะครับ 午前六時三十分นั่นเอง อ่า โอเค ต่อกันอีกสักหนึ่งหมายเลขนะครับ หนึ่งอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ ห้าโมงสี่สิบห้า ไม่เอาสิ มันก็ไม่เข้ากฎถูกไหม เอาหมายเลขเลยดี ห้าโมงนั่นแหละ ห้าโมง แต่เป็นห้าโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ ห้าโมงยี่สิบหกนาที ห้าโมงไหน ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ อ่าได้แล้วถูกต้องไหม 午後五時二十ลบปื้โอเค ง่ายๆเนาะ คิดว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจในส่วนของนาทีนะครับ นาทีสรุปง่ายๆนะครับ ในส่วนของนาทีจะมีตัวลงท้ายออกเสียงสองแบบด้วยกัน นั่นก็คือฟึนและปึน ฟึนและปึน เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอแล้วกันนะครับผมว่าฟึนและปึนนะครับ จะมีตัวเลขอะไรบ้าง ฟึนจะมีตัวเลข สอง ห้า เจ็ด เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า ตัวเลขที่ไม่เข้าพวกคือหมายเลขสองนะครับ เพราะว่าทุกคนชอบจำว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นเลข คี่ แต่จะมีหนึ่งตัวที่เป็นเลขคู่คือเลขสองนี่เอง สอง ห้า เจ็ด เก้า ถ้ามีตัวเลขเหล่านี้ ลงท้ายนะครับ ให้พูดฟึนเสียงฟึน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 นะครับ ตัว F นะครับฟึน แต่ถ้าเป็นตัวเลขที่เหลือนั่นก็คือ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด สิบ หนึ่ง อ่าน อิปปึน สาม อ่านปกติ ซัมปึน สี่ อ่านปกติอันที่ยนปึน หก อ่านลบปึน ลบลบลบนะครับ ลบปึน แปด ฮับปึน สิบ จุบปึนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ครึ่งภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่าหั่ง หั่งแต่ถ้าคุณใช้หั่งก็คือแปลว่าครึ่งนะครับ ไม่ต้องไปเก่งนะ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้พูดว่า สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าคุณพูดว่าครึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องมีฟึ่นหรือปึ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็นาที ง่ายๆแบบนี้ ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำได้นะครับ ยินดีนะครับ หรือใครจะเข้ามาพูดคุยกับพี่มิกได้ใต้คลิปนี้ยินดีนะครับผม วันนี้แค่นี้ ลาไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก่อนจากกันไปเหมือนเดิม อ้อนเหมือนเดิม อ้อนตลอด แต่ก็ยังวิวไม่ขึ้นนะ นะฮะ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้มิกด้วยนะครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ